ที่สำคัญครับที่เขาบอกว่าเรียกหมักยาหมักยาเนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับเนี่ยใส่สารจับใบเข้าไปด้วยนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวสารลดแรงตึง ครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับตรงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับมิสเตอร์ชลมีวิธีการอะไรนะครับที่จะ บรรเทาเบาบางโรคที่มันเกิดจากกล้วยไม้เวลาปลูกไว้ใบเหลืองมั่ง มี จุดๆที่ใบบ้างนะครับแล้วก็มีอาการ โรค เน่าดำนะหรือเน่ายุบนะครับซึ่งก็ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน มิสเตอร์ชลขออธิบายว่าในเรื่องของการดูแลกล้วยไม้ในช่วงหน้าฝนเนี่ย มันก็ควรจะมีการ ฉีดยานะครับเป็นวงรอบนะครับก็อาศัยช่วงจังหวะที่ ฝนเขาหยุดนะครับ ชาวสวนต่างๆที่เขาปลูกกล้วยไม้เนี่ย เขาก็ต้องเพิ่มความถี่ในการดูแลเพิ่มยามากขึ้นนะครับเพราะว่า เมื่อเราฉีดยาลงไปนะครับปรากฏว่าพอฝนตกนะครับโดยเฉพาะช่วงมรสุมเข้าเนี่ย ก็ ฝนเนี่ยเขาก็จะชะ เอายาออกไปเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราฉีดเราทิ้งไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่วันนี้มิสเตอร์ชลก็ขอแนะนำวิธีการวิธีการหนึ่งครับคือการหมักยา ไปทำยังไงเขาทำยังไงกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับก็มาดูในเรื่องของการ หมักยานะครับ ที่เขาบอกว่าหมักยาหมักยาช่วงหน้าฝนก็ทำกันยังไงจริงๆไม่มีอะไรแล้วครับพูดให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากอันนี้เป็นตัวหลังจากที่เราไปสำรวจแล้วเนี่ยมันมีโรคพวกใบลงใบเหลืองเราก็ใช้พวกแมนโคเซปนี่ก็ได้นะครับมิสเตอร์ชลก็เรียกว่ามียาอะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับก็คือเป็นการป้องกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันมันดีกว่าการไปรักษารักษายากมากถ้ามันเป็นแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบคทรอลนะครับเป็น ยา กำจัดโรคพืชนะครับป้องกันและกำจัดได้ทั้งสองอย่างนะครับก็เรียกว่าเอ่อ เป็นยาที่ฆ่าพวกแบคทีเรียพวกโรคเน่ายุบอะไรพวกนี้ครับก็ได้ทั้งป้องกันและกำจัดเอามาดูวิธีการเตรียมกันเลยครับ มิสเตอร์ชลทำเพื่อสาธิตนะครับวันนี้ก็จะใช้ปั๊มลมในเป็นตัวสำหรับเอ่อเรียกว่า เตรียมนะครับก็ใส่น้ำเข้าไป น้ำก็ เอ่อถ้ามีน้ำฝนก็ใช้น้ำฝนนะครับเพราะว่าถ้าใช้น้ำอย่างอื่นบางทีมันก็มีผลเสียกับกล้วยไม้เหมือนกันนะครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่ว่าถ้าฉีดเราได้เนี่ยรากเขาก็จะไม่โทรมถ้าใช้น้ำที่ค่า พี เอช เขาได้นะครับ เอ่อกล้วยไม้เนี่ยเขาเป็นพืชที่เซนซิทีฟนะนี่เราก็ใส่แมนโคเซปเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบางท่านกังวลนะครับว่า ผมจะต้องใช้ยาปริมาณเท่าไหร่ดูที่ข้างถุงครับ ยี่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็คือเฉลี่ยแล้วก็ประมาณหนึ่งกรัมถ้าถ้ามาเป็นอย่างนั้นนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรอะไรเงี้ยที่สำคัญครับที่เขาบอกว่าเรียกหมักยาหมักยาเนี่ยก็คือตัวนี้เลยครับเนี่ยใส่สารจับใบเข้าไปด้วยนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวสารลดแรงตึงผิวนะครับ มันก็จะช่วยทำให้สารเคมีเนี่ย ไปจับใบของพืชได้ดีขึ้น แทนที่ฝนตกมาเนี่ยเขาจะชะล้างไปทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ยังเรียกว่ายัง ยังยังอยู่ติดใบบ้างนะครับ นี่แหละครับคือที่เรียกว่าการหมักยาอาศัยช่วงจังหวะที่ฝนตกนะครับแล้วก็ พ่นฉีดสารเคมีนะครับทั้งป้องกันและกำจัดเนี่ยแล้วก็ ให้สารจับใบในช่วยจับไว้ที่ใบเคลือบไว้ที่ใบนะครับ ทำให้ลดการถูกชะล้างออกไปนะครับเขาเรียกการหมักยาเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้า การเกษตรบ้านเราเนี่ยพูดเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแบบนี้นะ บางทีงงเอ๊ะหมักยาโอ้โหกลายเป็นเทคนิควิธีการที่สวนปิดเป็นความลับไม่บอกกันไอ้คนเด็กใหม่ๆมันก็ไม่เข้าใจเอ๊ะหมักยายังไงจริงๆแล้วก็คือทำอย่างนี้แหละครับแค่นั้นเองใส่สารลดแรงตึงผิวเข้าไปเพื่อลดการชะล้างของน้ำฝนนะครับเรียกว่าหมักทิ้งไว้เลยในช่วงที่ฝนหยุดนะครับทิ้งไว้สัก สองสาม วัน มิสเตอร์ชลก็ใช้ปั๊มลมนะครับเพราะเพื่อความสะดวกสบายเพราะปลูกไม่เยอะครับก็ฉีดไปเลยครับนี่ ก็เรียกว่าหมักยาแล้วครับงานนี้ ต้นกล้วยไม้ที่เขา เอ่อเป็นโรคนะครับก็จะได้ เรียกว่า มีการเคลือบยาไว้จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไม่ฉีดฮะบางทียอดเน่า เป็น เป็นอะไรที่ พอมันเป็นแล้วมันแก้ยากครับ ป้องกันไว้ก่อน
ก็สรุปสาระสำคัญของการหมักยานะครับ ก็คือการใช้สารจับใบนะครับ ช่วย ในการที่ลดการชะล้างของฝนนะครับ ก็คือเติมเข้าไปในสิ่งที่เราจะฉีดพ่น หมักไว้เลยครับ สองสาม วัน
เท่านี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับแล้วก็ ในการฉีดครั้งหน้าเราควรจะเปลี่ยนสลับยา เพื่อป้องกันการดื้อยา หลังจากฉีดไปแล้วนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยไอสารจับใบเนี่ยเขาจะช่วยให้ยาที่เราฉีดไปเนี่ยไม่ไม่สูญเปล่านะครับมันจะจับอยู่ที่ใบอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการหมักยาแล้วครับนี่ครับ
ครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเท่านี้นะครับ หรือเป็นเรื่องของการ หมักยานะครับแล้วก็หากแฟนๆท่านใดชอบใจก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดติดตามนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่แฟนๆ ส่งข้อความมาสอบถามครับก็จะตอบปัญหาให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ